ผู้ชายมาก่อน
อุ้ยลายมากเลยนะนางเอกเป็นคนลาย
แม่มดแม่มดอะไรนะน้อง
แม่เลี้ยงใจร้าย
เป็นแม่เลี้ยงใจร้าย เป็นแม่มดด้วย
แล้วนางเอกอ่ะ
เป็นนางฟ้า
อุ้ยตา
นางเอกเป็นคนบ้า
เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ
นางเอกรับบทเป็นคนบ้านะจ๊ะ
นางเอกขอใส่รองเท้าก่อน นี่เบียร์เราก่อนนะจ๊ะ
รออยู่หน้าเซตมาไวๆแรงมาก ตามกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ไปไหนใจเย็นๆเดี๋ยวหยิบให้
หัวบ้านจ้า
โอ้โห อะไรเกาะหน้าเต็มไปหมดเลย
สวย
เฮ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะ แหม่จริงๆเลยเชียวแหม่กินแล้วก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป แหม่จริงๆเลยเชียว
หมดไปเลย
แต่จริงสัก
สวย
มาพร้อมอะไร
สวย
หนิงก็เอะใจไฟแดงอยู่ ดาว TikTok
แรงปะรออยู่หน้าเซตจ้ามาไวๆ
เฮ้ยใครอ่ะ
ถ่ายละครเรื่องคุ้งเสน่หา
ค่อยๆเดินไปนะคะ เกงตึง
อิ่ม
อิ่มมาก
อิ่มไวค่ะมาแล้วค่ะ เน็ตพังไปละหนึ่ง ถ่ายคุ้งเสน่หาเหรอใช่แล้วใช่แล้ว ที่หนูบอกว่า ตี ใช่ไหมไม่ใช่
ฉากนึงเดี๋ยวหลบให้ เลยฉากนึงเดี๋ยวหลบให้สบายมาก
เห็นพี่เกดแบบ ไอตี พี่ชิง ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ฮัลโหล
พี่วิชาญจ้าครับ
ฝนตกแน่เลยฝนไม่ตกเนาะไม่ตก มีแค่เกือบ
ไปหากินไม่เจอ สอนนะ
เฮ้ยเธอมาอะไรอุ้ย พี่วิชาญ
ฉากนี้ยังไงบ้าง
นี่ไงน้องสีลม ไปรอ
ไม่เป็นไร
มาแต่เพอเจอจะหายไหมน่ะ
นั่งอยู่เฉย
กินหมดแล้วนะคะดูเจอน่ารำคาญถึงนะ
สวัสดีโซเชียลแคมนะครับ
เฮ้ยรุ่นไหนอ่ะรู้อายุเลยนะสวัสดีโซเชียลแคมรู้อายุเลยนะ
เกิดปีอะไรอ่ะ
พาย่อมรู้นะพาย่อมรู้
1990จริงปะ
จริงเหรอ พี่1990เหรอ
แล้วห่างกัน 6 ปี
เหรอ
พูด
หนูเจ็ด
ใช่แล้วล่ะ
อ้าวหนู
ตื้ออยู่ได้น่ารำคาญ
โอ้ยพระเอกของเรา
ตื้ออยู่ได้น่ารำคาญ
หึงนึกไง
พี่อายุเยอะขนาดนี้
เออ
หึงเราเหรอ
แต่ที่หึงแน่ไม่ใช่
ก่อนนะ บ๊ายบาย